Ready?
Drop it in their mouth?
Yeah, we drop in the mouth.
Oh.
บนบน
ชื่ออะไรเนี่ย
อะไรนะลืมชื่อเลยข้าวปั้น
ตัวเอง
ลืมชื่อ
ฮะ
น้องข้าวปั้น
ข้าวปั้น
ลืมชื่อลูกตัวเอง
เออกำลังดูลูกค้าอยู่ชื่ออะไรวะข้าวปั้น
ตอนแรกชื่อกำปั้น
โอ้ยแค่นี้ก็ปั้นทั้งวันน่ะ
ชื่อข้าวปุ้นเหรอมาข้าวเหนียวอ่ะ
ข้าวโพด
เออ
ข้าวปุ้นมันขนมจีน
ไว้รออีกคนนึง ไม่ใช่ลูกพี่นะลูกฟางข้าวปุ้นนะกะ
ขนมจีนคนลาว
คนอีสานนะข้าวปุ้น บนบน
Blow blow ล่ะ
บนบน
Blow blow.
บนบนเออบนบนทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับ บนบนฮะบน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 สาวดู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 สาวบนบนดูสาวดูสาวดูสาว